ไม่ดีอย่างเองสองคนน่ะ ถอยไปซะ ถอย
ไป
มาเข้าเฝ้าเราแต่เช้าเลยทานข้าวมาแล้วหรือยัง
ยังไม่ได้ทานเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้โหทำไมไม่ทานมาแล้ว
เดี๋ยวมันจะสายไปพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องกินหรอกมาเช้าๆมาเลียแข้งเลียขาแล้วก็อิ่มขนหน้าแข้งเขาเอง
โอ๊ยฝ่าบาทบ้าบงพระเจ้าค่ะ
และแล้วมังสุรเดช ก็นำสารเดินทางมาถึง
เงียบปาก ราชทูตมาแล้ว
ถ้าราชทูตมาเดี๋ยวบากองออกไปต้อนรับเองพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องอุบากอง นั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวจะเหนื่อย
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ไอ้มังฉลาย
สมัคร
ออกไปต้อนรับท่านราชทูตเข้ามาข้างในสิ ปากไม่ดีไปทำงานซะไป ไปเลย
แผ่นดินนี้ไม่มีใครออกมาต้อนรับเลยอย่างนั้นเลย
สวัสดีครับ
มึงใครเนี่ย
นั่นแหละใครมาในเมืองเรา ก็อยากรู้แล้วกูเป็นใครอ่ะ
<laughs> ข้าจะแนะนำตัวให้รู้จักข้าพเจ้าเองมีนามว่ามังสุรเดชนี่ เป็นราชทูต ทอง นำสู่พระราชสารตาทูลถวายกษัตริย์มังสุมา
งั้นขอค้นตัว
เฮ้ย คนไม่ได้
ทำไมค้นไม่ได้
กูบ้าจี้
ถ้างั้นคบกันได้กูก็บ้าปล้น
คนละแบบกันเฮ้ย
นั่งข้างบนสง่าสง่าหน่อย
พระองค์ท่านองค์ไหนวะ
องค์ข้างบน
ไม่เคยมาเลยอยากเห็นน่ะ
ต้องเอาใจช่วยนะพระเจ้าค่ะ
ต้อง
ขอให้สมหวังนะพระเจ้าค่ะ
เราก็
เฮ้ย ดูลักษณะท่าทางแล้วรูปร่างไม่มีสกุลไม่ใช่เจ้าโน่นหลบไปนั่งตรงนู้น
เอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้น
ใครวะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ใหญ่เลยคนนี้
เกล้ากระหม่อมฉันเองมีนามว่ามังสุรเดชเป็นราชทูต ทอง นำตัวพระราชสารตาทูลถวายกษัตริย์มังสุมาพระเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านมากนะท่านราชทูต ในรักษาตราจากพ่อปู่มินทรา
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
มองเห็นพระพักตร์ของพระองค์มังสุมา
แล้ว โอ้ย
เขาเป็นอะไร
พระองค์ท่านมังสุมา ทั้งหล่อทั้งขาวส่วนเราตัวดำไม่ทานเลย ถ้าหากที่เราอันเห็นแล้วก็ต้องรักมันแน่เรามังสุรเดชก็อกแตกตาย
มึงเป็นไรล่ะ
มองเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว ก็มองมึงสิแล้วมึงเป็นเฮีย ไอ้นี่มองไม่ได้ซะเนี่ย
กูคนแหมพอจมูกงอนใจน้อย
ฉันเกลียดเอฟเฟกต์เลย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ฉันทูลลาเลย นะพระเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านมากนะท่านราชทูต
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัย
พระเจ้าค่ะพระเอาเฮ้ย โอ้โห ขวางจริงหลบพี่หน่อยเนาะ
เอาเฮ้ย
อะไร
กูเพิ่งได้ของกูมาเมื่อกี้
กูจะไปเห็นไงล่ะ
เขาเพิ่งให้กูมาเนี่ย
ที่กูนั่งอยู่ตรงนี้มึงมาวางอะไรที่กูล่ะ
ไอ้แล้วมึงไม่ดูแล้ว
กูไม่เห็นน่ะ
โอ้โห บ่นไปกระดูกพ่อมึงเลย ฝากรอยค้างด้วยมึงอะ
เอาเอ้ย
อะไร
ไม่มีอะไรนั่งทับไข่ตัวเอง
โอ้โหคุณก็ใหญ่อลังการเหลือเกิน
นั่งทับเข่า
มึงนี่
โอ้โหตัวเองไปอ่ะ
ฝ่าบาทนั่งทับตัวเองบ้างหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
เราชินแล้ว
มีชินด้วย
ถ้าหากว่า สารตราฉบับนี้
พระเจ้าค่ะ
พ่อปู่มินทราตอบกลับมาถูกใจเรามังสุมา เดี๋ยว รับไปอีกสอง
สอง
รวมกันเก่าใหม่เป็น9 ขั้น
เก้า
แอะแอะแอะ
รีบไปเละไป
ถึงพระองค์มังสุมา สารฉบับแรกที่ส่งมานั้น มันเป็นการอย่างน้ำพระทัยของท่านไอ้กษัตริย์หน้าโง่ อย่าหวังได้พบกับหลานสาวที่ราวันของเราเลย ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้าแม้แต่ชายพระสิ้นลงนามพ่อปู่มินทรา
ไอ้มินทรา
ท่าน
จบสิ้นสารส่ง องค์มังสุมา พระ
ขอเดชะ
อับอายขายหน้า เสียยิ่งกระไร
ขอเดชะ เกิดอะไรตรงนี้พระเจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
องค์หญิง เฮ้ยท่านใจเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ องค์สุมา ช่วย
โทพ่อปู่มินทรา ดูถูกได
ไอ้ช่วย้ ไม่ดู
เขาโมโหอยู่
ใจเย็นก่อนเถอะ
ไม่ได้เรื่อง ไม่ใช่ไหน
กูจะไป ตัดหัว ช่วง จริง
ตกใจเรื่องหนาวะ
เฮ้ย
อ่านยังไงก็ได้จะรู้ จะกลับด้านแล้วเนี่ย
สุริยะมังชอบ
ว่าไง พระเจ้าค่ะ
สั่งทหารจัดเตรียมกองทัพ วันนี้กูมังสุมา จะยกกองทัพแห่งม่านมาทะเล เหยียบย่ำสุสานวินนคร เพื่อตัดหัวไอ้ปูมินทราอิทิราวัน ด้วยมือของกูเอง
ภูมินทา
ไป
ช้าก่อนเถิดพระน้องท่าน พระน้องท่านมังสุมา เป็นจอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เหตุใด จึงได้ใช้อารมณ์ตัดสินพระทัยเล่า พระทัยเย็นๆก่อนเถิด หากแม้ว่าพ่อปู่มินทราแห่งสารวินคร ทำให้พระน้องท่านต้องขุ่นข้องหมองพระทัย คิดจะกำจัดงูดิน ใหญ่ต้องเดือดร้อนถึงพระยาครุฑเช่นพระน้องท่านเล่า ทหารแห่งม่านบารมี ที่มีฝีไม้ลายมือมีอยู่ตั้งมากมาย เหตุใดพระน้องท่าน มิให้ทหารของเรา ไปทำศึกในครั้งนี้เล่า ไตร่ตรองดูก่อนเถิดนะพระน้องท่าน
ขอเดชะ ที่องค์หญิงพูดมาถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ จะออกศึกทั้งที พระองค์ไม่ต้องออกแรงตัวพระองค์เองหรอกพระเจ้าค่ะ ทหารในม่านมัทเลมีตั้งมากมาย ล้วนแล้วมีฝีมือด้วยกันทั้งนั้น ทหารบางคน ฝีมือก็ดี ฝีปากก็กล้า ล่าสุด มียศเลื่อนตั้ง7 ขั้น ทำไมพระองค์ท่าน ไม่ใช้เขาไปออกศึกในครั้งนี้เล่าพระเจ้าค่ะ
ชอบ อ้าวอุปกรณ์ ล่าสุดมึงก้าวขั้นแล้วนี่เพื่อน
อุบากร
ผู้เจ้าข้าฟาบาท
เมื่อครู่ เจ้าได้ยินคำประชดประชันหรือเปล่า
ได้ยินแล้วผู้เจ้าค่ะ
ถ้ามึงได้ยินแล้วก็ดี จงลบคำสบประมาท เร่งจับดาบยกกองทัพ เหยียบย่ำสุสานวินนคร จับตัวอิปูมินทราและที่ราวัน มาหมอบเฝ้าต่อกูมาสุมาบัดเดี๋ยวนี้
ขอเดชะฟาบาท ทูลกระหม่อมขอเปล่าฟังเหตุผลกองก่อนผู้เจ้าค่ะ จริงอยู่ผู้เจ้าค่ะถึงแม้ว่าในตอนนี้ พ่อปู่มินทราจะชราภาพลงไปก็ตามแต่ขึ้นชื่อว่าเสือย่อมเป็นเสืออยู่วันยังค่ำผู้ด้อยประสบการณ์รบที่อุบากองยกทัพไปเกรงว่า จะพ่ายแพ้กลับมาทำให้ฟาบาทต้องผิดหวังนะพระเจ้าค่ะ
นี่มึงเกรงกลัวไอ้ปูมินทรามันอย่างนั้นเหรอ
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันอยากถนอมน้ำใจฝ่าบาทนะพระเจ้าค่ะ เมตตากองด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ถ้ามึงไม่กล้า มึงก็ไม่ต้องไป
ขอพระทัยพระพุทธเจ้าค่ะ
โชคดีจังเลย
มังช่วย
พะยะค่ะ
ปลดยศอุบากรเดี๋ยวนี้
มานี่
แต่ว่าฝ่าบาทคือกองไม่เหตุผลของกองนะพระเจ้าค่ะกองไม่ได้ตั้งใที่จะทำแบบ
แอะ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 
โอ้ย
แต่ว่ากองรัก
ไปให้พ้น
ผู้เจ้าค่ะ
ทุกคนไม่ต้องการที่เรามาสุมาไปด้วยตัวเอง ทั้งที่ไอ้พ่อปู่มินทราแห่งสารวิน มันกล้าหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรีกูมังสุมา แม้แต่ชายผ้าสิ้นหลานสาวที่ราวัน ชาตินี้ทั้งชาติ กูมังสุมาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็น และใครเหรอวะ ที่จะล้างอายให้กับกูมังสุมาคนนี้ได้
กระหม่อมฉันสุระมังช่อ จะขอรับอาสาไปล้างอายแทนพระองค์ท่านเองพระเจ้าค่ะ
เออ มันต้องอย่างนี้สิว่ามังชอบ
เจ้าค่ะ
บอกมาเลย ว่ามึงต้องการกองกำลังทหารสักเท่าไหร่ ที่จะทำสงครามในครั้งนี้
การจะไปนำพ่อปู่มินทา กับที่เราวันครั้งนี้ กระหม่อมไม่ต้องการกองทัพ กระหม่อมมีวิธีของกระหม่อมฉัน ขอแค่มังช่วยมังชงาย แค่นี้พอแล้วพระเจ้าค่ะ
รับงานเผื่อกูซะด้วย
ก็ไปด้วยกันสิ
กูว่างนักด้วย
เจ้าจงจำคำของเราไว้นะมังช่อ ในการไปทำงานของเจ้าครั้งนี้ ขอเจ้าจงอย่าได้ปราณีมันทั้งสอง ยามใดที่เจ้าจับตัวพ่อปู่มินทรา และธิราวัน มาสู่ม่านมาทะเลได้เวลานั้น เว้นไว้แต่ดาวกับเดือน อยากจะได้อะไรให้ขอมา แล้วกูมังสุมา จะยกให้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
คำดำรัสของพระองค์มังสุมา
โชคดีมังช่อ
มีความหมายต่อเจ้ามังช่อ
ไปเตรียมตัวไป